สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับ SPORTSZONE นะครับโซนดีๆของคนรักกีฬานะครับกับผมภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และทีมงานนะครับในทุกช่องทางนะครับแอปแดงแอปฟ้าในส่วนของ THAINEWSASIA นะครับและเพจข่าว The Station ไทยนะครับก็ยังไงฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปต่อๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชมสดหรือชมย้อนหลังก็ตามนะครับวันนี้ SPORTSZONE นะครับเรามาเริ่มกันด้วยฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาเดนิวครับกันนะครับโดยทางด้านของอินทรีแดงครับอัสสัมชัญก็ดวลจุดโทษดับฝันของชมพูฟ้าสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับหลังจากเสมอในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในรุ่น สิบหก ปีก่อนนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับกรมพละศึกษาเดนิวครับ สองพันยี่สิบห้า สมัยแรกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ เกมนี้อัสสัมชัญที่โดนแบนมากถึงสามคนนะครับก็หนึ่งในนั้นคือกัปตันทีมคนสำคัญอย่างธนวิทย์สุขยานีครับส่วนที่เหลือก็ถือเป็นแข้งคนสำคัญทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นธีรพัฒน์จันแก้วครับและกัปตันแก้วสมวงขณะที่ฝั่งสวนกุหลาบเป็นอูโก้จิรพลกาเรอาแนวรุกตัวจี๊ดที่โดนแบนไปหนึ่งรายเช่นเดียวกันครึ่งแรกครับทางด้านของทัพอินทรีแดงเป็นฝ่ายครองเกมบุก ใส่นะครับและได้ประตูออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะหลุดเดี่ยวของบุรพาสว่างศรีนะครับแล้วก็เป็น ทางด้านของ ดวลกับผู้รักษาประตูครับของสวนกุหลาบวิไลและยิงสวนเข้าไปนาที ยี่สิบสาม ครับแม้สวนกุหลาบวิไลจะพยายามได้ตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับจบครึ่งแรกครับอัสสัมชัญนำ หนึ่งศูนย์ เข้าสู่ครึ่งช่วงครึ่งหลังนะครับนักเตะชมพูฟ้าได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลูกฟรีคิกที่เปิดเข้าไปในทวารอัสสัมชัญรับบอลไม่ดีมาเข้าทางของชาครินนุ้ยขาวครับได้ซัดจ่อๆหน้ากรอบเข้าไปครับนาที สี่สิบห้า จากนั้นทั้งสองทีมก็พยายามหาโอกาสลุ้นทำประตูชัยแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับจบเกมในเวลาปกติก็ทำให้เสมอกันอยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องตัดสินด้วยการยิงจุดโทษหาแชมป์นะครับผลปรากฏว่าอัสสัมชัญซัดจุดโทษแม่นกว่านะครับได้กรวะโนปะเป็นฮีโร่เซฟจุดโทษไปหนึ่งลูกเอาชนะสวนกุหลาบวิไลไปได้ห้าประตูต่อสี่สกอร์รวมก็หกประตูต่อห้าซึ่งส่งผลให้อัสสัมชัญครับสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่นอายุเกินสิบหกปีประเภทกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของทีมอย่างสุดยิ่งใหญ่ส่วนสวนกุหลาบวิไลครับพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์สมัยที่สามไปอย่างน่าเสียดายหลังจากทำได้ครั้งสุดท้ายเมื่อสามสิบสี่ปีก่อนและยังต้องรอแชมป์ถ้วยใบนี้ไปอีกอย่างน้อยๆก็หนึ่งปีก็คือการแข่งขันในปีสองพันสิบเก้านะครับถึงจะมีโอกาสได้กลับมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับแหมแต่กว่าจะฝ่าฟันมาถึงรอบชิงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลนะครับคราวนี้เป็นฟุตบอล หญิงทีมชาติชุด ยู สิบเจ็ด กันบ้างนะครับก็ประเดิมซ้อมเตรียมคัดเอเชียนะครับทางด้านโค้ชมิมนะครับก็ยอมรับว่าน้องๆทุกคนทำงานกันหนักอย่างมากนะครับเพื่อเป้าหมายในการเข้ารอบต่อไป เมื่อวานนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาที่พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทแอนด์ รีสอร์ทนะครับจังหวัดชลบุรีฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีลงฝึกซ้อมครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก เอ เอฟ ซี ยู สิบ ยู สิบเจ็ด นะครับ Women Asian Cup China สองพันยี่สิบหก Qualify ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับในการอากาศฟุตบอลหญิง ไทย ยู สิบเจ็ด อยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับเนปาลนะครับและเติร์กเมนิสถานซึ่งจะคัด หาแชมป์กลุ่มแปดชาติผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายนะครับร่วมกับจีนเจ้าภาพเกาหลีเหนือแชมป์เก่าญี่ปุ่นรองแชมป์เก่าและเกาหลีใต้อันดับสามครั้งที่แล้วที่ไปยืนรออยู่แล้วนะครับสี่ทีมในช่วงเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า เพื่อที่หาสี่ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่โมร็อกโกต่อไปนะครับ การฝึกซ้อมครั้งนี้โค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสุขุนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนำทัพติวเข้มโดยเน้นไปที่การปรับสภาพร่างกายและเพิ่มความฟิตรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมซึ่งใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก่อนการฝึกซ้อมโค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสุขุกล่าวว่าน้องๆชุดนี้ทั้งหมดเป็นเด็กที่เคยผ่านเกมกับเรามาอยู่แล้วและเคยผ่านแคมป์ Talent ไอ ดี ในโครงการค้นป่าหาชบาแก้วซึ่งเป็นโครงการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเราเชื่อว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะมารวมกันจะถือเป็นอนาคตของฟุตบอลหญิงเพราะว่าเป็นชุดที่อายุน้อยเตรียมทีมโดยการให้โอกาสเด็กทั้งประเทศซึ่งก้าวมาถึงจุดนี้ที่ผ่านมาเราเริ่มอุ่นเครื่องตั้งแต่กับเวียดนามและมาต่อในชิงแชมป์อาเซียนและรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียเรามองว่าเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีมีความกระหายในชัยชนะมีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยในแคมป์นี้เราอยากเห็นคือความเข้าใจ ในเทคนิคนะครับ และในเรื่องความสัมพันธ์ภายในทีม เราเป็นระบบการเล่นที่มีทีมสปิริตครับ ทุกคนมีหัวใจเดียวกัน คู่แข่งต่างก็เป็นทีมที่ดีทั้งเนปาลและเติร์กเมนิสถานนะครับ เราก็ได้เห็นการเล่นแล้ว เราได้ดูวิดีโอของทั้งการแข่งขัน ส่วนอีกทีมเรายังไม่เห็นนะครับ คือเติร์กเมนิสถาน แต่จะประมาทไม่ได้สำหรับทั้งสองทีม เราก็จะต้องทำงานให้หนักขึ้นเพื่อนำทีมไปสู่ความสำเร็จ เราบอกน้องๆตั้งแต่เริ่มทำงานด้วยกัน เป้าหมายเดียวของเราคือการไปฟุตบอลโลก ซึ่งบอกน้องมาตลอดน้องทุกคนก็ทำงานมาอย่างหนัก มีความตั้งใจมากๆ มีทัศนคติที่ดี ต้องชื่นชมน้องๆ เราต้องผ่านต้องการผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปและเป็นสี่ทีมที่ดีที่สุด เป็นตัวแทนของทวีปเอเชีย นี่คือเป้าหมายของทีมชุดนี้ อยากให้แฟนๆแบบเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันเยอะๆ ที่เป็นตัวแทนในนามเยาวชนหญิงทีมชาติไทย น้องๆจะทำหน้าที่ตัวเองอย่างดีที่สุดแน่นอน โปรแกรมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุเกิน สิบเจ็ด ปีนะครับ แมตช์แรกเจอกับเติร์กเมนิสถาน ก็คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ชลบุรีสเตเดียม และ แมตช์ที่สองนะครับ เจอกับเนปาล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เช่นกันที่ชลบุรีสเตเดียม มีช่องทางการถ่ายทอดสดก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับในโอกาสหน้าครับ เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์ของธิดารัตน์วิวาสุขุโค้ชมิ่มกันนะครับ
พี่ครับการเรียกน้องๆที่มา
ก็น้องๆชุดนี้นะคะก็เป็นทั้งเด็กที่เคยผ่านเกมกับเรามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นน้องๆจากแคมป์ Talent ไอ ดี นะคะก็คือการค้นป่าหาชบาแก้วนะคะซึ่งเป็นโครงการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว เอ่อเราเชื่อว่า เด็กๆสองกลุ่มเนี้ย ซึ่งจะมารวมกันเนี่ยเราถือว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นอนาคต นะคะของฟุตบอลหญิงนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดอายุที่น้อยนะคะแล้วก็เตรียมทีมที่ค่อนข้างจะเป็นการเหมือนกับการให้โอกาสเด็กทั้งประเทศไทยนะคะซึ่งก้าวเข้ามาสู่จุดนี้ค่ะ
น้องๆหลายคนต่อยอดมาจากแชมป์อาเซียนครับ ที่มองความสำคัญในเกมนี้
เอ่อซึ่งทุกๆรายการนะคะเราเริ่มมีแมตช์ friendly match ตั้งแต่อยู่ที่เวียดนามนะคะแล้วก็มาต่อในชุดชิงแชมป์อาเซียนแล้วก็จะมา รอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียซึ่งเรามองว่าเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะมีความกระหายในชัยชนะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับการเป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
เรามีเวลาประมาณสิบวันครับกับการเก็บตัวที่นี่พี่อยากเห็นอะไรจากน้อง
เอ่อที่อยากเห็นเลยคือความเข้าใจในทีมแท็กติกนะคะแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมนะคะแล้วก็การเล่นในเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบของการเล่นแบบ team spirit นะคะเป็นเด็กทุกคนมีหัวใจเดียวกัน
จากเติร์กแล้วก็เนปาลครับมองไงบ้าง
ก็เป็นทีมที่ดีทั้งคู่นะคะซึ่งเรา เอ่อ เนปาลเนี่ยเราเห็น เห็นการเล่นแล้วแหละนะคะในการดูวิดีโอของการแข่งขันนะคะแต่เติร์กเนี่ยเรายังไม่เห็นก็ถือว่าประมาทไม่ได้ทั้งสองทีมนะคะก็จะทำงานให้หนักนะคะเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ
เป้าหมายครับกับน้องๆชุดนี้ไปครับ
ถ้าถามว่าการแข่งขันก็ต้องบอกน้องๆตั้งแต่ตอนที่เราเริ่ม เริ่มทำงานมาด้วยกันนะครับเป้าหมายเราคือเป้าหมายเดียวคือเราก็อยากไปฟุตบอลโลก นะซึ่งก็บอกน้องๆมาตลอดนะแล้วก็น้องๆทุกคนทำงานอย่างหนักนะครับมีเขาเรียกว่ามีความตั้งใจที่ดีมากๆมีทัศนคติที่ดีซึ่งชื่นชมน้องๆมาโดยตลอดอยู่แล้วซึ่ง เราต้องการผ่านเข้าไปสู่รอบ qualify นะคะแล้วก็ต้องการเป็นสี่ทีมที่ดีที่สุดของการได้เป็นตัวแทน เอเชียเพื่อก้าวเข้าไปสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกนี่คือเป้าหมายของชุดนี้ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับการได้แข่งขันที่ประเทศไทยในบ้านเรา
ค่ะก็อยากให้แฟนๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันเยอะๆนะคะในนามตัวแทนเยาวชนหญิงทีมชาติไทยนะคะน้องๆเขาก็จะทำหน้าที่ของตัวเขาเองนะคะอย่างดีที่สุดอย่างแน่นอนก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ดูผ่านไลฟ์สดด้วยค่ะ
ต่อกันที่สองล้อนะครับก็ประเมินความพร้อมนักปั่นซีเกมนะครับแก้ไขข้อบกพร่องเพื่อเป้าหมายเหรียญทองซีเกมครับ เสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีครับรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือ เอ ซี ซี ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนหรือ เอ ซี เอฟ และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าหลังจากสมาคมกีฬาจักรยานดำเนินการเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนับเป็นเวลา สิบ เดือนแล้วนะครับซึ่งมีการทดสอบสมรรถภาพนักกีฬาทุกประเภททั้งประเภทลู่ประเภทถนนและประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ และจักรยานเสือภูเขาตามนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทยและผลการทดสอบล่าสุดนักปั่นทีมชาติไทยมีสมรรถภาพร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพลเอกเดชากล่าวว่าสมาคมกีฬาจักรยานให้ความสำคัญในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามามีส่วนในการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาเป็นอย่างมากโดยนำทุกศาสตร์เข้ามาเสริมทั้งด้านการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้านโภชนาการด้านจิตวิทยาด้านกายภาพบำบัดภายใต้การกำกับดูแลและรับผิดชอบของพลตรีนายแพทย์ภูสิทธิ์เฟื่องฟูอุปนายกสมาคมฝ่ายแพทย์สำหรับนักกีฬาประเภทถนนและประเภทลู่ระยะกลางเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่จังหวัดนครนายกประเภทลู่ระยะสั้นเก็บตัวอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีประเภทเสือภูเขาเก็บตัวจังหวัดชลบุรีและประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ เก็บตัวอยู่ที่สวนกีฬากมลเขตหนองจอกกรุงเทพโดยมีการประเมินผลนักกีฬาเป็นระยะและทางผู้สอนได้มีการทดสอบความพร้อมของนักกีฬาในแต่ละประเภทเพื่อหาจุดบกพร่องของนักกีฬาแต่ละคนและวางแผนแก้ไขเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามแผนที่สมาคมได้คาดหวังเอาไว้ในซีเกมครั้งนี้คือ หกถึงเจ็ด เหรียญทองนอกเหนือจากการให้นักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมตามโปรแกรมแล้วสมาคมกีฬาจักรยานก็ได้ส่งนักกีฬาไปแข่งขันยังต่างประเทศเป็นระยะเพื่อให้นักกีฬาได้ทดสอบฝีมือและได้ประลองกับนักแข่งใน อาเซียนนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในกีฬาซีเกมโดยประเภทถนนชายส่งไปแข่งขันรายการ Tour of โพยางเล็ก สอง พันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนที่ประเทศจีน และรายการเลอทัวร์เดอลังกาวี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศมาเลเซีย ระหว่างที่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง ห้า ตุลาคม ประเภทถนนไปแข่งขันระดับ Women World Tour ที่ประเทศจีน สอง รายการติดต่อกัน คือ Tour of จงหมิงไอซ์แลนด์ ระหว่างที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม และต่อด้วย Tour of กวางสี วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ส่วนประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะไปแข่งขันรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองนาโกย่า ประเทศญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน ประเภทเสือภูเขาไปแข่งขันในรายการ เจ็ดสิบหก อินโดนีเซีย Downhill สนามที่ สาม ที่เมืองโกตาบาตู ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคม ขณะที่ประเภทลู่ได้ทดสอบฝีมือไปแล้ว ในรายการ Track Asia Cup สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม ที่จังหวัดสุพรรณบุรี พลเอกเดชากล่าวนะครับ ด้านพันอากาศเอกพุทธชงซ้ายอุดมศิลป์ผู้สอนประเภทถนนกล่าวว่าจากที่ได้รับนโยบายการเตรียมนักกีฬาทาง ท่านนายกสมาคมว่าได้ให้ใช้วิชาการกีฬา มาใช้ให้มากที่สุด ซึ่งมีผลให้นักกีฬามีศักยภาพสูงขึ้น เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา มีความแตกต่างในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้นักกีฬามีความสมบูรณ์มากกว่าเดิม ระยะเวลาที่เหลืออีกประมาณ สอง เดือนก็จะให้นักกีฬาค่อยๆ เพิ่มความฟิตให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแข่งขันพอดี แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังพิเศษ คือเรื่องของอาการบาดเจ็บและการเกิดอุบัติเหตุ เพราะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว การจะหานักกีฬามาทดแทนเป็นเรื่องที่ยากมาก สำหรับประเภทถนนมีชิงกันเจ็ดเหรียญทอง รายการที่มีความหวังคว้าเหรียญทองมากที่สุด ก็จะเป็น time trial บุคคลชาย และ time trial ทีมชาย รองลงไปคือ road race หญิง และ criterium หญิง โดยมีคู่แข่งสำคัญคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ส่วนมิสเตอร์ฮาวิเครปนะครับผู้สอนจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing เปิดเผยว่าสำหรับนักปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ทีมชาติไทยชุดซีเกม ต่างก็มีพัฒนาการทั้งด้านความแข็งแรง เทคนิค และความเร็วเพิ่มขึ้นเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะเอสิบโทโกเมศประเสริฐสุข เจ้าของแชมป์ บี เอ็ม เอ็กซ์ เอเชีย สาม สมัย มีสถิติทั้งในยิมและในสนามแข่งขัน พัฒนาขึ้นเป็นสถิติดีที่สุด หรือ Personal Best Personal Best ครับ และทุกมิติพร้อมที่จะพิสูจน์ด้วยการคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่ สี่ ในการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น และคว้าเหรียญทองในการแข่งกีฬาซีเกม ครั้งที่ สามสิบสาม ทีม บี เอ็ม เอ็กซ์ ได้นำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้อย่างเต็มที่ เพื่อจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อการใช้ระบบ Motion Sensor เพื่อปรับท่าทางการขี่ของนักปั่น ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ที่ปรึกษาด้านโภชนาการและจิตวิทยาไปจนถึงระบบ Power Timing System นะครับ ที่จะสามารถวัดสถิติของนักกีฬาในแต่ละช่วงของสนามแข่งขัน เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุง เป็นส่วนที่เป็นจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งของนักกีฬาได้อย่างตรงจุด สำหรับ บี เอ็ม เอ็กซ์ มีชิงกัน สอง เหรียญทอง ในรายการ บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing กับ บี เอ็ม เอ็กซ์ Time Trial นะครับ ซึ่งเรามีการคว้ามาทั้ง สอง เหรียญทองจากโกเมส แต่ก็จะประมาทไม่ได้ เพราะคู่แข่งสำคัญเป็นตัวเป็นนักกีฬาฟิลิปปินส์ก็มีอดีตเป็นรองแชมป์เอเชียปีที่แล้ว มิสเตอร์ฮาวิกล่าว ขณะที่จ่าสิบเอกสิทธิชัยเกตแก้วมณี ผู้สอนเสือภูเขา downhill กล่าวว่า ขณะนี้นักกีฬา สามารถฝึกซ้อมเส้นทางแข่งขันในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีได้แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีบางช่วงที่ยังต้องทำสะพานกระโดดข้ามถนนแต่ก็ไม่มีปัญหาในต่อการฝึกซ้อมนอกจากนี้ได้ให้นักกีฬาเล่นเวทเทรนนิ่งตามโปรแกรมที่กำหนดเอาไว้เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและมีการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมในทุกด้านส่วนความหวังในการคว้าเหรียญทองก็ยังเป็นสองนักกีฬาตัวหลักคืออาสาสมัครฐานพรานเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์ดีกรีแชมป์เอเชียสี่สมัยและจ่าโทหญิงวิภาวีดิคาบาเลสแชมป์เอเชียเก้าสมัยโดยมีคู่แข่งสำคัญคือนักกีฬาอินโดนีเซีย ทางด้านร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์วรรณศรีนะครับผู้ฝึกสอนจักรยานประเภทลู่เปิดเผยว่าสำหรับนักกีฬาประเภทลู่มีความฟิตประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนแผนการฝึกซ้อมในระยะเวลาสองเดือนที่เหลือก็จะเป็นการเสริมด้านพละกำลังและการเพิ่มความเร็วในการสปรินต์โดยเฉพาะจายอังสุธาสาวิทนักปั่นความหวังเหรียญทองในรายการคิรินก็มีงานพัฒนาดีขึ้นมากหลังจากมีการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬารวมถึงนักวินักจิตวิทยามาช่วยปรับสภาพจิตใจส่วนนักปั่นระยะกลางหลังจากเสร็จสิ้นการแข่งประเภทถนนที่ต่างประเทศก็ต้องกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนจะให้ฝึกซ้อมตามโปรแกรมและค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นเพื่อให้ร่างกายมีความสมบูรณ์ที่สุดในช่วงของการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ก็แน่นอนครับเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมอย่างไรไม่ให้มีการบาดเจ็บเข้ามารบกวนนะครับเพราะว่านั่นจะทำให้ความหวังเหรียญทองของเราหายไปทันทีนะครับเพราะหานักกีฬามาทดแทนไม่ได้นะครับมาต่อที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬายกน้ำหนักนะครับจอมพลังทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมเรียกความฟิตนะครับหลังจากพักผ่อนมาแล้วอย่างเต็มที่ก่อนสู้ศึกยกชนะยกยกชนะชิงชนะเลิศแห่งโลกนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งจะแข่งกันที่ประเทศนอร์เวย์ครับ จอมพลังทีมชาติไทยนะครับก็เดินทางไป ที่เมืองฟอร์ดประเทศนอร์เวย์นะครับโดยมีดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์อุปนายกและประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬายกน้ำหนักในฐานะกรรมการฝ่ายเทคนิคของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติหรือ ไอ ดับเบิลยู เอฟ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการฝ่ายเทคนิค ซึ่งประเด็นสำคัญนะครับ ไอ โอ ซี มีมติเห็นชอบให้เพิ่มเหรียญรางวัลในยกน้ำหนักในกีฬายกน้ำหนักในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสจากเดิมชาย ห้า รุ่นหญิง ห้า รุ่นเป็นชาย หก รุ่นหญิง หก รุ่น ความเคลื่อนไหวของทีมยกน้ำหนักทีมชาติไทยชุดเข้าร่วมการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างที่ สองถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองฟอร์ดประเทศนอร์เวย์ล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมงนางสาวธนทร สุขเจริญนักกีฬาหญิงรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม สิบตรีหญิงสุรจนาคำเบ้านักกีฬาหญิงรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมและจ่าตรีธีรพงศ์ศิลาชัยนักกีฬาชายรุ่น หกสิบ กิโลกรัมเดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันเพื่อเรียกพละกำลังและความฟิตเป็นครั้งแรกหลังจากได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ขณะที่รองศาสตราจารย์ณัฐพงศ์โปสกบุตรนะครับกรรมการบริหารสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยนำคณะนักกีฬาชุดที่สองประกอบไปด้วยจ่าอากาศตรี วีรพลวิชุมานักกีฬาชายรุ่น เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมจ่าเอกณัฐวุฒิสืบสวนนักกีฬาชายรุ่น เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัมนางสาวสุรัสวดียอดสารนักกีฬาหญิงรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมและร้อยเอกหญิงพิมพ์สิริศรีแก้วนะครับผู้สอนเดินทางถึงกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์นะครับก่อนขึ้นเครื่องบินโดยสารภายในประเทศ ขออภัยครับ มุ่งหน้าสู่เมืองฟอร์ดซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลกครั้งนี้ ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ครับอุปนายกและประธานเทคนิคสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในฐานะกรรมการฝ่ายเทคนิคสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติหรือ ไอ ดับเบิลยู เอฟ กล่าวถึงความพร้อมของทีมไทยโดยรวมว่าน่าพอใจแต่ก็เน้นย้ำเรื่องของการดูแลร่างกายให้อบอุ่นเพราะอากาศเย็นสลับกับมีฝนสำหรับนักกีฬาชุดนี้ส่วนใหญ่แม้จะมีประสบการณ์มาแล้วแต่ก็ย้ำว่าห้ามประมาทให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนอกจากนี้ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ยังได้พูดถึงการเข้าประชุมกับคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติโดยมีวาระสำคัญคือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี มีมติเห็นชอบให้เพิ่มเหรียญรางวัลในการแข่งขันยกน้ำหนักกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ในที่ประชุมของฝ่ายเทคนิคมีการแจ้งมติของ ไอ โอ ซี ว่าในโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกามีการเพิ่มเหรียญรางวัลของกีฬายกน้ำหนักจากเดิมชาย ห้า รุ่นหญิง ห้า รุ่นเป็นชาย หก รุ่นหญิง หก รุ่นซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีหลังจากนี้คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬายกน้ำหนักจะได้มีการวางแผนในการเตรียมนักกีฬาทั้งในเรื่องการส่งแข่งขันเก็บคะแนน qualify เพื่อได้โควต้าสูงสุดรวมไปถึงในการแข่งขันจริงครับดร.นิวัฒน์กล่าวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาความหวังนะครับในการแข่งขันระดับโอลิมปิกเกมนะครับถ้ามีการบรรจุเพิ่มขึ้นเป็น หก รุ่นนะครับมาต่อที่สมาคมกีฬามวยครับจับมือกับปปส.นะครับเฟ้นหาช้างเผือกเสริมทีมชาติครับลุงรัศมีก็ถือว่าเปิดหัวมวยยุวชนเยาวชนดาวรุ่งโอลิมปิกได้สวยงามครับ พลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมานะครับเลขาธิการสมาคมกีฬามวยแห่งประเทศไทยขอบคุณคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ที่ให้งบมาจัดมวยยุวชนเยาวชนดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิกภายใต้แนวคิดเยาวชนไทยหัวใจนักสู้ต้านภัยยาเสพติดครับโดยมีเป้าหมายพัฒนาและเฟ้นหานักชกระดับยุวชนและเยาวชนฝีมือดีจากทั่วประเทศมาติดทีมชาติเพื่อต่อยอดไปโอลิมปิกในอนาคตหลังเป็นประธานเปิดการแข่งขันมวยสากลยุวชนเยาวชนดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิกปี สองพันสิบแปด นัดเปิดสนามที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ พลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมานะครับเลขาธิการสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยเผยว่าต้องขอขอบคุณคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่ให้งบประมาณมาจัดมวยยุวชนและเยาวชนดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิกภายใต้แนวคิดเยาวชนไทยหัวใจนักสู้ต้านภัยยาเสพติดโดยวัตถุประสงค์โครงการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องในการดำรงชีวิตแก่ยุวชนและเยาวชนรวมถึงสนองนโยบายรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมถึงค้นหาและพัฒนานักกีฬามวยสากลดาวรุ่งเพื่อเตรียมความพร้อมสู่เวทีโอลิมปิกกำหนดการแข่งขันมวยยุวชนเยาวชนดาวรุ่งโอลิมปิกปี หกแปด นะครับเริ่มแข่งขันวันที่ สามสิบ กันยายนไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะครับโดยแบ่งเป็นประเภทยุวชนชาย สิบ รุ่นได้แก่รุ่น สี่สิบ กิโลกรัม สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบ หกสิบสี่ กิโลกรัมนะครับส่วนยุวชนหญิงจำนวน เก้า รุ่นได้แก่รุ่น สี่สิบ กิโล สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบ กิโลกรัมส่วนเยาวชนชายครับมี เก้า รุ่นครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น สี่สิบสอง กิโลกรัม สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด และ หกสิบ กิโลกรัมประเภทเยาวชนหญิงอีก เก้า รุ่นนะครับได้แก่ สี่สิบสอง กิโลกรัม สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด หกสิบ และ หกสิบสาม กิโลกรัมอย่างไรก็ตามการแข่งขันนี้มี สามสิบเก้า ทีมเข้าร่วมแข่งขันรวมนักกีฬา สี่ร้อยสี่สิบห้า คนนะครับสำหรับผลการแข่งขันวันแรกประเภทเยาวชนชายหญิงระดับขอครับรุ่น สิบห้า กิโลกรัมหญิงรัศดากรอุทิพงศ์โรงเรียนยโสธรวิทยาคมแพ้คะแนนลุงรัศมีเลิศผลครับมวยสากลจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งต่อสี่ รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโล ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิง ปรานัสมาเกตสมนะครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เพชรบุรี สี่เจ็ด แพ้คะแนนปิ่นไหมพจนะสุขโรงเรียนวัดทรงธรรมสมุทรปราการ ศูนย์ต่อห้า รุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมรัตติภูมิทวีวันนะครับ สมาคมกีฬาจังหวัดน่านแพ้ คะแนนเลิงฤทธิ์ชาลีแสนโรงเรียนสามโคก หนึ่งต่อสี่ รุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมวัชรพงษ์แซ่จาวโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยาชนะคะแนนสลาวินจุมพลจตุรพักษ์พิมานนะครับ ห้าต่อศูนย์ รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมชนาทิพย์สุขใสโรงเรียนน้ำสวยวิทยาชนะคะแนนธนทัศน์กัลยาณมิตรวัดทรงธรรมสมุทรปราการและเพชรทองคำเกตสุวรรณนะครับโรงเรียนวัดสระแก้วชนะคะแนนกิตติพัฒน์เศรษฐกิจโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยา สี่ต่อหนึ่ง ครับ และเราจะปิดท้ายกับ SPORTSZONE ด้วยข่าวคราวเชิงท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับเป็นเรื่องราวดีๆจากจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สี่ ตุลาวันมหามงคลเคลื่อนพลไปกู้ชาตินะครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับแต่งชุดไทยโบราณเที่ยวงานเลือกซื้อสินค้าพื้นเมืองครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นนะครับโดย ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียงได้ร่วมกันแต่งกายย้อนยุคเป็นนักรบสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมขบวนเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากหน้าค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรี ผ่านถนนสฤษดิ์เดชวงเวียนเนินศรีบุรพาหอนาฬิกาทุ่งนาเชยสู่เวทีการแสดงงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สี่ ตุลาวันมหามงคลเคลื่อนพลไปกู้ชาติศาลาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองจันทบุรีหรือศาลากระต่ายทุ่งนาเชยโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีเทศบาลเมืองจันทบุรีและส่วนราชการภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการแสดงนฤบดินทร์สิริเกล้าชาวประชาของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดจันทบุรีในพิธีเปิดนะครับซึ่งการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สี่ ตุลาวันมหามงคลเคลื่อนพลไปกู้ชาติจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับโดยไฮไลท์ของงานจะมีการเชิญชวนประชาชนที่ท่องเที่ยวงานนะครับแต่งกายชุดไทยย้อนยุคเพื่อเป็นการสดุดีทหารกล้าที่สู้รบจนชนะข้าศึกจนมีประเทศไทยในวันนี้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับแม่ถือว่าเป็นการสร้างมิติใหม่ของการท่องเที่ยว แล้วก็ย้อนยุคด้วยเครื่องแต่งกายที่สวยงามทีเดียวนะครับก็เชิญชวนไปเที่ยวกันได้ที่จังหวัดจันทบุรีครับทั้งหมดคือ SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับประจำวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมกับการติดตามชมผ่านทุกช่องทางแอปแดงแอปฟ้านะครับของ THAINEWSASIA และเพจข่าว The Station ไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กรมพละศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อโรคและแบคทีเรียสะสมอีกต่อไป เพราะเรามีนี่สเปรย์เคเยาวราช
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ปลอดภัยใช้ได้ทั้งในบ้าน รถยนต์ ห้องน้ำ และอุปกรณ์ทางทหาร ปกป้องเชื้อโรคที่ซ่อนอยู่แม้ในจุดที่คุณคาดไม่ถึง ปลอดภัยแม้กับเครื่องแบบและชุดเกราะทำให้อุปกรณ์สดชื่นพร้อมใช้งาน นี่คือเกราะป้องกันเชื้อโรคและกลิ่นที่มองไม่เห็น
ใจสั่งซื้อติดต่อเพจเคเยาวราชผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ไม่ต้องห่วงเรื่องเหม็นเหม็นเราเอาอยู่